แน่เทพธิดา ผู้มีร่างกายประดับสวยงามเอ๋ย วิมานต่างทองของท่าน สวยเหลือเกิน ไปได้รวดเร็ว ตามที่ท่านปรารถนา ท่านทำบุญอะไรมา จึงมีโภคะหลายอย่าง ที่น่ารักน่าใคร่ มีรัศมีสว่างไสว ไปทุกทิศ นางเทพธิดาฟังคำถามแล้ว เกิดปิติโสมนัสแรงกล้า เรียนตอบว่า ครั้งที่ดิฉันเป็นมนุษย์ ได้ถวายอาสนะแก่ภิกษุสงฆ์ ผู้มาถึงเรือน ถึงพร้อมด้วยกุศลเจตนา และบุคคลผู้รับทาน อภิวาท ทำอัญชลี และถวายทานตามอัตภาพ เพราะบุญนั้น